สวัสดีค่ะ Topsib คุณต่างก็รู้ว่าสวนสนุกหรืองานเทศกาลนั้นจะมีเกมสนุกสนุกมากมาย แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคุณไม่ชนะและได้รางวัลใดๆเลย วันนี้เราจะมาเปิดเผยถึงกลวิธีที่พวกเขาใช้ในเกมต่างๆกัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ อันดับ สิบ เกมโยนห่วง เราเริ่มต้นกันที่เกมโยนห่วงซึ่งเป็นเกมที่หลอกลวงมากที่สุดเกมหนึ่งในงานเทศกาลเลยทีเดียว ห่วงนั้นทำมาจากพลาสติกแข็ง หมายถึงพวกมันจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ไกลนัก และยังมีขนาดใหญ่กว่าคอขวดเล็กน้อย ซึ่งหมายความว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ในการชนะเกมนี้ได้เลย และห่วงมักจะกระดอนออกจากขวดอยู่เสมอ ดังนั้นถ้าคุณมีทักษะการโยนห่วงที่ดีพอ ให้ลองใช้วิธีนี้ดูนะ สิ่งหนึ่งที่คุณทำได้เพื่อเพิ่มโอกาสในการชนะเกม ก็คือทำให้ห่วงหมุน ซึ่งดูเหมือนจะขัดกับความรู้สึกไปสักนิด แต่มันก็ทำให้ห่วงลงไปอยู่บนขวดได้อย่างมั่นคง ซึ่งทำให้มีโอกาสในการกระดอนของห่วงลดลง และทำให้ห่วงติดอยู่กับขวดอย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลย เราเดาว่ามันอาจจะดูเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าคุณลองดูแล้ว เราขอแสดงความยินดีกับคุณตอนนี้ได้เลย ว่าคุณจะต้องชนะแน่ๆ อันดับ เก้า เกมปาลูกดอก มาต่อกันที่เกมสุดคลาสสิกอย่างเกมปาลูกดอกกันค่ะ พนักงานจะให้ลูกดอกแก่คุณเจ็ดอัน หรือน้อยกว่านั้นเพื่อให้ใช้เริ่มเกม และคุณต้องทำให้ลูกโป่งแตกเพื่อจะได้รางวัล ซึ่งดูเหมือนมันจะง่าย เพียงแค่ปาลูกดอกให้โดนลูกโป่งจนแตก แต่มันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ วิธีแรกของเขาคือการทำให้ลูกดอกทื่อ และวิธีที่สองก็คือการเป่าลูกโป่งให้พองขึ้นอีกเล็กน้อย นั่นหมายถึงคุณต้องพยายามปาลูกดอกบนพื้นผิวลูกโป่งที่ขรุขระด้วยลูกดอกทื่อๆ นอกจากนี้พวกเขายังหักส่วนตรงกลางของลูกดอกเพื่อให้มีแรงโน้มถ่วงมากขึ้นอีกด้วย ทำให้ความแม่นยำในการเคลื่อนที่ของลูกดอกเคลื่อนที่ไปทางอื่น ไม่ว่าคุณจะปามันอย่างไรก็ตาม แถมยังมีกลยุทธ์อีกเล็กน้อยนั่นก็คือใส่กระดาษเข้าไประหว่างช่องว่าง จากนั้นลูกดอกก็จะเคลื่อนที่แบบพลาดเป้าได้ เคล็ดลับต่อไปก็คือการปาลูกดอกให้แรงมากๆ ให้โดนลูกโป่งที่มีพื้นผิวขรุขระเหล่านี้จนแตก และสุดท้ายก็คือการเลือกลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในนั้น ซึ่งพื้นผิวของยางจะมีมากกว่าปกติ เป็นผลให้ผิวของลูกโป่งบางลง ทำให้มีโอกาสในการปาลูกโป่งให้แตกนั้นมีมากขึ้น ด้วยลูกดอกทื่อๆแบบนี้แหละ คุณต้องลองนำทริคนี้ไปใช้ในงานเทศกาลหรือในสวนสนุกครั้งต่อไป ถ้าได้ผลลัพธ์อย่างไรแล้วแล้วก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะคะ อันดับ แปด การโยนห่วงลูกบอล ไม่ว่าคุณจะมีความสามารถด้านบาสเกตบอลหรือไม่ การโยนบอลลงห่วงนั้นก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด ลูกบอลมักจะกระดอนออกมา หรือไม่ก็ไม่ถึงห่วง ในขณะที่ห่วงนั้นจะโค้งและเอียง จากองศาที่คุณเห็น เมื่อคุณยืนอยู่ใต้ห่วง คุณจะสามารถเห็นได้ชัดว่ามันเอียงอยู่แน่นอน และลูกบอลก็ถูกอัดลมเข้าไปจำนวนมาก เพื่อให้มีโอกาสกระดอนออกมาหลายๆ ครั้ง และไม่ใช่แค่นั้น พวกเขายังวางห่วงให้สูงขึ้น และไกลจากตัวคุณมากขึ้น ขั้นแรกคุณต้องพยายามโยนให้แม่นยำ และพิจารณาความต่างของรูห่วง และวิธีการโยน ขั้นต่อไปคือการโยนบอลออกจากมุมของคุณ และโต้กลับ หากมีการกระดอนกลับหลายครั้ง และจากนั้นกระโดดแล้วโยนบอลให้เป็นวิถีเส้นโค้ง ในกรณีนี้มันไม่ได้ผล เพราะลูกบอลมีลมอยู่มาก จึงกระดอนออกจากแป้น ดังนั้นไม่จำเป็นที่จะใช้วิธีนั้น เราใช้วิธีการเพิ่มวิธีโค้ง และคุณอาจจะสามารถทำได้เช่นกัน แต่จำไว้ว่าพวกเขานั้นใช้กลยุทธ์มากมาย ดังนั้นไม่ต้องหวังชนะรางวัลเลย ไม่ว่าคุณจะเก่งบาสเกตบอลแค่ไหนก็ตาม อันดับเจ็ด เกมพีระมิดขวด เกมนี้ดูเหมือนจะง่าย คุณจะได้ลูกบอลหนึ่งพวง และพวกเขาจะบอกให้คุณโยนลูกบอลให้โดนขวดที่อยู่ด้านบนสุด รวมทั้งขวดที่อยู่ด้านล่างให้หล่นลงมาด้วย พวกเขาจะใส่หินลงไป และทำให้ขวดหนักขึ้น และพวกเขาจะให้ลูกเบสบอลปลอมที่มีน้ำหนักเบาแก่คุณ ซึ่งทำให้โอกาสที่จะทำให้ขวดล้มนั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลย อย่างไรก็ตาม มีอยู่สองวิธีที่จะทำให้คุณรู้จักกลวิธีของพวกเขาและชนะได้ ให้คุณขออนุญาตดูขวด ถ้าพวกเขาไม่อนุญาตก็ให้เดินออกจากร้านไป หากคุณยังไม่อยากเดินออกจากร้าน และอยากรู้กลวิธีของพวกเขามากขึ้น ให้คุณทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะให้ขวดหล่นลงพื้น แม้ว่าในขวดจะเต็มไปด้วยลูกตะกั่วก็ตาม แต่แทนที่คุณจะเล็งเป้าไปที่ขวดด้านล่างสองขวดให้หล่นลงพื้น คุณจำเป็นต้องโยนลูกบอลอย่างแรง และหวังว่ามันจะมีแรงเพียงพอที่จะทำให้ขวดหล่นลงมาได้ และคุณต้องใช้แรงอย่างมากกับทุกขวดเพื่อชนะในเกมนี้ ถ้าไม่เชื่อจะลองดูก็ได้นะ อันดับหก เกมบันไดเชือก ลองคิดดูว่าพวกเขานั้นยุ่งยากกันอย่างไร อันดับแรก หากคุณดูใกล้ๆ คุณจะเห็นว่าบันไดนั้นอยู่คงที่จุดเดียว แทนที่จะเป็นสองจุด ซึ่งทำให้ยากต่อการรักษาสมดุล จึงเป็นเหตุว่าทำไมทุกคนถึงตก อย่างไรก็ตาม ยังมีวิธีการเล่นให้ชนะอยู่เล็กน้อย อย่างแรกคือให้มองว่ามันเป็นเชือกที่พันกันแน่น และแน่นอนคุณต้องรักษาสมดุลอย่างดี เพื่อที่จะชนะเกมนี้ และคุณต้องเดินอย่างช้าๆ ค่อยๆ ขยับมือและขาไปทางตรงกันข้ามพร้อมๆกัน ใช้มือซ้ายและจากนั้นใช้เท้าขวาจะดีที่สุด และสลับกันไปเรื่อยๆ หากคุณยังเป็นเด็ก คุณจะมีโอกาสในการชนะเกมนี้มากขึ้น เพราะว่าคุณจะตัวเล็กกว่า และมีศูนย์กลางของแรงโน้มถ่วงน้อยกว่า แต่ถ้าคุณโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ คุณก็ควรจะชนะเกมนี้เพื่อเดทแรกของคุณ ดังนั้นลืมไปได้เลยว่าคุณจะชนะเกมนี้ อันดับห้า เกมโยนตะกร้า พวกเราต่างก็รู้ว่ามันคือการโยนบอลลงตะกร้า ง่ายๆคือคุณต้องลองโยนลูกเทนนิสเข้าไปในตะกร้า อย่างไรก็ตาม ลูกเทนนิสที่อยู่ในตะกร้าจะกระดอนลูกที่เข้าไปใหม่ออกมาเสมอ อย่างแรกคือตะกร้านั้นถูกออกแบบมาให้กระดอนสิ่งของออกอยู่เสมอ ซึ่งทำให้ลูกบอลของคุณกระดอนออก รวมถึงลูกเทนนิสที่เขาให้คุณเล่น นั้นไม่ใช่ลูกเทนนิสที่ใช้กันปกติ แต่เป็นลูกเทนนิสที่เบากว่าลูกเทนนิสทั่วไป ซึ่งทำให้มันกระดอนออกอย่างง่ายดาย เคล็ดลับคือการทำให้คุณโยนเบาๆ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่กระดอนออก และลูกบอลจะไม่หมุนด้วย ทั้งหมดนี้จะทำให้ลูกบอลหมุนรอบตะกร้า และจะเข้าไปในตะกร้าอย่างนุ่มนวล และหากคุณมองที่ฐานของตะกร้า คุณจะเห็นว่ามันแหว่งอยู่ ใช่แล้ว หมายความว่าตะกร้าไม่ได้ถูกวางไว้ที่ด้านล่าง แต่มันจะหมุนได้ในขณะที่คุณกำลังมองหาชัยชนะ แม้ว่านี่จะเป็นเกมหนึ่งที่น่าดึงดูดใจ แต่ก็ต้องหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาด อันดับสี่ สระเป็ดลอยน้ำ เรามาต่อกันที่สระเป็ดน้อยสีเหลืองฟุ้งฟิ้งกันเลยนะ ความแม่นยำในการยิงปืน อย่างไรก็ตาม ทางกองทหารได้ให้เทคนิคลับเพื่อจะได้ชนะในเกมนี้ ถูกแล้วพวกเราต้องนำเทคนิคนี้มาใช้ โดยยิงรอบๆเป้า รูปดาวให้เป็นวงกลม จากนั้นก็ใช้กระสุนที่เหลือในการยิงปืนให้โดนเป้า ซึ่งจะทำให้คุณยิงเป้าได้อย่างสวยงาม โดยไม่ต้องอาศัยความแม่นยำและความสามารถในการยิงปืนเลยแม้แต่น้อย แต่ถ้าคุณมีความสามารถนั่นเป็นเพียงโอกาสเดียวที่คุณจะเอาชนะเกมนี้ให้ได้ อันดับสอง เกมเบสบอล ไม่ว่าคุณจะเก่งเบสบอลมากแค่ไหน เกมที่มีห่วงและลูกบอลนั้นแทบจะไม่มีทางชนะได้เลยอย่างแท้จริง เกมเบสบอลนั้นค่อนข้างง่าย เมื่อคุณวัดระยะของความเร็วที่คุณขว้างลูกเบสบอลออกไป คะแนนของคุณจะถูกวัดจากเครื่องที่มีเรดาร์ ซึ่งจะส่งเสียงเมื่อลูกเบสบอลผ่านเรดาร์หน้าเครื่องไป และมักจะแสดงให้เห็นความเร็วที่ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติ ถ้าคุณขว้างลูกเบสบอลที่ความเร็ว ยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง เครื่องจะแสดงความเร็วของคุณเป็นกลุ่ม หรือถ้าคุณขว้างลูกที่ความเร็ว หนึ่งร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง เครื่องก็จะแสดงความเร็วของคุณเหลือเพียง เก้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งคุณก็สามารถใช้ข้อได้เปรียบตรงนี้ในการคาดเดาได้อย่างง่ายดาย โดยตัดออกไปเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าการคาดเดาของคุณนั้นคือ สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง จากนั้นทำให้เป็น ยี่สิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง หรือถ้าคุณคาดเดาไว้ประมาณ เก้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ก็ตัดให้เหลือเพียง แปดสิบเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นคณิตศาสตร์แบบง่ายๆ ที่คุณสามารถคิดในใจได้เอง อันดับหนึ่งราคาของรางวัล ของเล่นตามงานเทศกาลนั้นมีราคาถูกมากๆ คุณจะต้องเสียเงินมากกว่าเกือบสิบเท่า หรือมากกว่าที่จะซื้อตามปกติทางออนไลน์ พร้อมกับคุณภาพที่แย่พอๆกัน และของเล่นต่างก็ผลิตในประเทศจีน ซึ่งของเล่นที่ราคาแพงที่สุดในงานเทศกาลมีมูลค่า สิบ ดอลลาร์ หรือ สามร้อย บาทนั่นเอง อย่างไรก็ตาม สำหรับนักเล่นในงานเทศกาลนั้น อาจจะจ่ายค่าของรางวัลมูลค่าเกือบร้อยดอลลาร์ หรือ สามพัน บาท เพื่อจะได้ของเล่นชิ้นเล็กๆเท่านั้น บางครั้งของที่ได้อาจจะมีมูลค่าแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ ถ้าคุณอยากได้ของเล่นเฉยๆ สั่งออนไลน์เอาจะง่ายกว่านะ ซึ่งนั่นจะทำให้คุณประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณได้เป็น สามพัน บาทเลยทีเดียว เราไม่ได้ห้ามพวกคุณไม่ให้เล่นเกมในงานเทศกาลหรอกนะ แต่เพียงไม่อยากให้คุณโดนหลอกก็เท่านั้นเอง แต่หวังว่าหากคุณนำกลยุทธ์ที่อยู่ในวิดีโอนี้ไปใช้บ้างเล็กน้อย คุณอาจจะรู้ทันวิธีของพวกเขา และอาจจะได้รางวัลครั้งแรกติดมือกลับมาบ้างก็ได้นะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ